อ่าไป ถอยหลังถอยหลังอีกทีนึง
อ่าไปไปโอ้กินแล้วเว้ย กินข้างแล้วเว้ย กินแล้วเว้ย บ่ค่อยเด้อง่วงลงโอ้
มันบ่อยากขึ้น
โอ้ยจะขึ้นบ่
มันพยศ
อย่าไปขันดึงหางนี่กัดหางมันโลด
แม่ว่าอย่าไปดึงจันมันหักหาง
โอ้ยนอนสบายเนาะมึงเนาะ ผู้อื่นเขายืนผู้อื่นเขาเขายืนมานอนอย่างเดียวนะ เอาลุกลุกลุกแล้วลุกกลับบ้านกลับบ้าน ปลุกแล้วมาแต่เช้าแล้วเมื่อยเล่าที่นอนี่ เบิ่งงัวยายแต๋วครับ เบิ่งงัวยายแต๋วเด้อมื้อนี้ครับยายแต๋วเอ่อเครื่องในพ่นเครื่องไอ้พ่นไส้เครื่องในครับ นี่ไทยเบิ่ง งัวงามๆครับแม่งามๆหูติดโบสหน่อยหนึงขาติดโบสครับ
สามหมื่นหก
สามหมื่นหกบ่ เออสูงประมาณร้อยห้าร้อยร้อยสี่สิบห้าบวกเนาะ ร้อยสี่สิบห้าบวกแม่แม่ได้วัดมาเคยวัดมาเถื่อบ่งัวนี่ บ่เคยวัดเถื่อบ่ ไทยห่างๆครับ ยายแต๋วสูงเท่าไหร่ เจ้าสูงเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบบวก
ยายแต๋ว เออร้อยสี่สิบบวกแล้ววะ <laughs> ร้อยสี่สิบบวกเด้อสามหมื่นหกเนาะ เดี๋ยวเรามาเอาไปละ แข้งขาครับ แข้งขา ไต่น้ำรางดีครับผม เป็นงวยยายแต๋วเด้อมาพี่มา มาพี่โต๊ะต่อไปพี่ บักหน่อยเท่าไหร่นะ
ตัวนั้นสองแปดห้า
สองหมื่นแปดเนาะ เป็นมาสามตัวครับสามสามสองแปดห้าเนาะตัวนี้เนาะ สองแปดห้าเอาตัวพุ่นล่ะ
สองสี่
สองหมื่นสี่ครับตัวนี้สองแปดห้าตัวนั้นสองหมื่นสี่ งวดที่บ้านนะมั้งแม่นบ่พี่ อ๋องวดที่บ้าน แต่ตัวนี้เขาทานเนาะ เอาไปขุนเป็นแม่แม่พันธุ์เนาะ ท้องว่างที่นี่
เขาก็สมก็สมโต
สมโตบ่อ๋อบ่รับประกันนะว่าซั่น
ครับ บ่ว่าเขาก็สม
อืมบ่รับประกัน เบิ่งโครงสร้างใหญ่เลยครับร้อยสี่สิบห้าบวกครับเพิ่นว่า
อ่านคุณก็บ่ผิดดอก
เนาะ เออหูติดโบสหน่อยนึงครับ
เชื่อง
เชื่องเชื่องเลี้ยงง่ายๆ เบอร์โทรก็คือเบอร์เก่านะพี่เนาะ
เบอร์เก่าเบอร์เก่าครับ
เอาเอาโทรใหม่เบิ่งเผื่อเผื่อเผื่อ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ด
เก้าสองสี่ศูนย์
เก้าสองสี่ศูนย์ยายแต๋ว
ครับผม
ยายแต๋วเครื่องไอ้พ่นไส้เครื่องในครับผมบ้านนั้นก็
โพนทราย
พ่นไส้ครับ มาพี่มีนี่ โอ้แม่ลูกอยู่ท้ายตลาดเด้อครับพี่น้องเด้อ เพิ่นกำลังดูดนมจับๆอยู่ดูเพิ่นเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งครับโครงสร้าง เออโครงสร้างเด้อ หัวนี่ลูกเพิ่นนี่น่าจะประมาณจักตัวเถิกเนาะ
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งบ่ ลูกลูกบ่ไดลูกไทบ้านบ่
ลูกบอกอีหยังล่ะ บอก
เป็นยังล่ะ
สามหกเหรอยังสามหกเหรอ เอเคสามหก
เอสเค สามหกครับ เอส เค หรือ ลูกลูกลูกมีลูกมีเรามีกองเนาะ
เออลมอะไรก็
ลูกมีชาติตระกูลครับ ลูกเดือนหนึ่งเนาะ
ครับ
เออเปิดเท่าไรพอ
เปิดห้าสิบแปด
ห้าหมื่นแปดพันราคาห้องเนาะ
อ่าราคาออก
ต่อรองกันได้หลายบอ
ก็ต่อรองไหนอยู่
แล้วแล้วแล้วที่ตกลงราคาเนาะเนาะ
ครับ
เออหาห้าหมื่นแปดเนาะ
ห้าหมื่นแปด
เออง้ออยู่บ้านไหนพอ
พูนอยู่โนนคูนบันแดงบันแดง
โนนคูนเนาะบันแดงโนนคูนเนาะศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
เออ ครับ มือนี้เป็นยังไงราคาในตลาดมือนี้พอ
โอ้ยมันนี่แย่แห้งขายไปได้
เอาคือบางสั้น
เออ ราคาบอดีฝนมันตก
ฝนตกคนเล่นของไฟเนาะ
คนเป็นเรื่องไฟราคาบ่มีหรอก
เอ อ
ราคา
กับเป็นยังครับ บ่เน่าบ่เสียบ่บูดครับคำบ่ได้ก็กลับบ้านเนาะ
กลับบ้าน
พี่น้องท่านใดผู้ใดอยากได้ก็ถ้าเพิ่นขายไปในตลาดก็ โทรนำเอาเด้อพี่น้องเด้อถ้าชอบคลิป
อืม
ถ้าชอบอ่างัวคู่คู่แม่ลูกนี่ อยู่นนคูนเนาะพอเนาะ
ครับ
เออให้หมานให้หมานครับอย่าเฝ้ากลับแปดโมงเช้าเองนี่
แม่น
ในห้อยกำลังไล่สื่ออยู่ข้างหน้าข้างหน้าพุ่นเขามาว่าทางหอดกันนะ โอ้ยสนามแม่จืดแจ๊ะ
น้ำเสือแห้ง
ของไผเอาตัวนี้
ของหมอมอนมันเขาไม่ใช่หรอก
ตัวใดเลยราคาอุ้ย
หมื่นห้าหมื่นห้าก็ได้
ตัวนี้หมื่นห้าเพิ่นว่า ตัวนี้น้อยละหมื่นห้าเพิ่นว่า เอ้า ลูกกำพร้าครับอยู่หลังตลาด <laughs> หมื่นห้าเด้อผู้ใดอยากได้หมื่นห้าไปเลี้ยงครับ ปุ่นเจ้าของกันมา เออเบอร์เดียวกันครับ ยึดพักแล้ว ติดเลย บ่ค่อยเด้อง่วงลงง่วง ได้เลยเว้ย อืดอืดอืดไปแล้วโอ้เครื่องมันแห้งปะ โคมแม่ลูกครับ โคมแม่ลูกเด้อตัวนี้เด้อ
กินนมคือจังนมมัน
อ๋อเพิ่นเพิ่นเพิ่นคุยคุยกันอยู่ อย่าฝ่าอย่าฝ่าเพิ่นคุยกันอยู่ โอ้เหี่ยวครับคุยคนนี้ เพิ่นยังต่อราคากันอยู่ครับ
นั่นมันกินนมอยู่กินนมอยู่ฮะ
ต่อรองราคากันอยู่ เพิ่นตีว่าเพิ่นตีว่าบ่แม่นลูกมันนั่นบ่อ๋อกระดูกมันมันกินนมอยู่น่ะเนาะ
แม่ลูกมันเหรอครับ เออ
เออ
เพิ่นญาติเป็นลูกบุญธรรม
โอ้มันกินนมจับๆอยู่เนี่ยมันเนาะ
จักแล้วเพิ่นก็ว่าไปจังซี่ว่า
เอ้า นี่แหละครับซื้อซื้อขายเวลาหน้าฝนเป็นอย่างเนาะ อ่าไปไปโอ้กินแล้วเว้ย
ราคาเจ็ดหมื่นหาครับ
เจ็ดหมื่นหาราคาห้องเนาะ
ครับผม
เออเป็นราคาห้องเนาะ
ครับ
ลูกลูกลูกตัวไหนนี่บักไหนนี่
ลูกตัวที่สองครับ
ตัวที่สองเนาะลูกลูกเพิ่นสมสมสมได้มา
อ๋อพอพันบ่
พ่อพันธุ์เหรอ
พอพันสมตัวในบ้านครับ
ครบในบ้านเนาะ
ครับ
เออ โอ้ เครื่องแรงเครื่องแรงเออสมตัวในบ้านเจ็ดหมื่นหานะพ่อเนาะ
ครับผม
งัวนี่งัวงัวไทยใหญ่มาเท่าบ่หรืออย่าง
ก็ครับ
งัวบามันลูกกระทบเนาะหูกระทบ
ครับผมอ่าลบหน่อยนึง
หูติดโบด กระทบหน่อยนึงครับลูกกระทบครับเขายาวหน่อยนึงงัวจะงัวแม่เราจะปีอะไรนะ
ครับ ว่าประมาณสี่ปีกว่าละ
สี่ปีกว่าเนาะลูก ลูกตัวที่เท่าไหร่เนี่ย
ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองเนาะ เออเดี๋ยวถ่ายเบิ่งเด้อ นมนมซีเนาะ
ครับผมบอไม่ตำหนิหรอกครับ
นมซีบ่มีตำหนิเนาะ
ครับผม
เออ
อ่า
เท่าได้ก็คุณ
เอาฝากเบอร์เบิ่ง ฝากเบอร์
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
เจ็ดสามสี่
เจ็ดสามสี่
สองศูนย์หกสี่
สองศูนย์หกสี่ง้ออยู่ไสพ่อ
งอโยมเพื่อนน้ำเกี่ยงครับ
น้ำเกียงเนาะศรีสะเกษครับ
ครับ ครับ
พี่น้องผู้ใดอยากได้อยากเห็นงัวเป็นเรื่อง เป็นเอ่อแม่พันธุ์เนาะ
ครับผม
ตัวใหญ่อ่างใหญ่เลยครับน้ำไตน้ำน้ำไตเราดีเด้อ
ครับผมไม่มีปัญหาครับเชื่องนะครับ
ลูกตัวเถิกเชียง
เชื่องครับไม่ได้ไหมครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ออกเจ็ดหมื่นห้าพอ
เจ็ดหมื่นหาราคาห้องเด้อบ่แพงครับ
ครับต่อรองได้ครับ
ต่อกันได้ครับ ขอบคุณหลายพอให้มาเด้อมื้อนี้ครับ
ครับผม
อย่าเฝ้ากลับอย่าเฝ้ากลับรอก่อนรอก่อน เออ โอ้เชียงเชียงนี่แหละครับเชียงเชียง
เชื่องครับเชื่อง อ่าจับได้ไว้ได้ครับ
หูติดโบดหน่อยหนึงเนาะ
ครับผม
หูติดโบดขาโบดหูโบดครับแข้งขาใหญ่ เออลูกมันตัวตัวถึกเด้อ
ครับ
ลูกตัวผู้แยกลูกได้บ่ขันเขาเท่าเนี่ย
ครับ
บ่
ได้เดี๋ยวเขาแจกแม่ก่อนเขาแจกลูก
โอ้ต้องเอาแม่ออกก่อนเนาะ
แม่แม่
อ่าได้ยินเต็มทีเนาะเอาแม่ออกก่อนครับลูกเอาไว้ทีหลัง ขอบคุณหลายครับ
ครับ
อ๋ออ๋อโอ้เครื่องแรงคันนี้อีสุ อึดอึดเอาหลุด เวลามไว้อยู่ งัวเวลามไว้หลังรถนี่แหละครับ โค้แม่ลูกหาหมื่นเก่าเนาะ
ครับ
ลูกมันจากเมื่อยหน่อยหนึ่งลูก
ครับ
ลูกตัวเถิกบ่
ครับ
เออ เพิ่นอยากนอนหน่อยหนึ่งหาหมื่นเก่านะพอเนาะ
ครับผม
ลูกตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย โอ้ รถกับพ่อติดครับผม อ่าเดี๋ยวนะเอาหาหมื่นเก่านะพอเนาะ
ครับผม
พอมาจากโค้มมือนี่
ประมาณนี้ครับแม่นนี่
ต้นไหนกับแมนบ่
แม่น
ต้นเท่าไหร่ครับน่ะ
นั่นสามหาครับ
สามหมื่นหาเนาะ
ครับ
แม่ทองว่างบ่พอ
ครับผมสองวันเขาแล้วพร้อมผสม
ต้นใหญ่แมนบ่น่ะ
บ่แม่น
นี่ตัวนี้
เออตัวนี้
แล้วก็โคมนี่
เออ
แล้วบางน้อยแม่นบ่นี่
แม่นครับ
ไหลไปไหนตัวนี้ครับ
หนึ่งสองหกครับ
สองหมื่นหกเนาะ
ครับ
โอ้ เออเอา ต้นไม้ต้นนี้สามหมื่นห้าลูกคนนอนอยู่นี่เนาะพอลูกลูกเถิกเนาะ
ครับ
เออเอาฝากเบอร์ให้พี่น้องทั้งบ้านเบิ้ง มีเบอร์บ่ครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
เจ็ดสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์
สี่เจ็ดเจ็ดเก้า
สี่เจ็ดเจ็ดเก้าง้ออยู่ไสพอ
อ๋ออยู่บุรีรัมย์
บุรีรัมย์เนาะเอามาไกลมือนี่เอามาจากโตมือนี่
อ่า
ท่านี่ยังไม่ทันได้ขายเลย
ครับ
อืมว่าเป็นหยังบุรีรัมย์มีตลาดบ่พอ
ก็
บ่มีตลาดเนาะโอ้เพิ่นตั้งแต่มาไกลปานนี้เนาะเอาให้หมานครับมื้อนี้ครับ
ครับ
จะเฝ้าครับจะเฝ้าครับ
ครับ
ให้หมานเด้อพอเด้อ
ครับ
วัวมาจากบุรีรัมย์ครับในห้อยหยังน้อยลืมซื้อ
เอาบ่เป็นหยังครับ
บ่เป็นหยังเนาะอ่าบ่เป็นหยังครับ
ครับ
ขอบคุณหลายครับพอ
มันบ่อยากขึ้น
โอ้ยจะขึ้นบ่
มันพยศ
อย่าไปขันดึงหางนี่กัดหางมันโนด
แม่ว่าอย่าไปดึงจันมันหักหาง
เพิ่นเมื่อยเนาะ
ดึงฟ้าถ่ายขึ้นมันก็เข้าไปแล้วนั่น
บ่มันเป็นอะไรลูกปลาใส่
กะยาว่ายกฟ้าถ่ายขึ้นมันก็ไปแล้วนะ ผูกไว้แล้วพากันยกขาท้ายขึ้นน่ะ
เพิ่นเมื่อยเพิ่นครับ นอนหลับอยู่ โอ้ยนอนสบายเนาะมึงเนาะ ปืนเขายืดปืนเขาเขายื่นมานอนอย่างเดียวนะ เอาลุกลุกลุกแล้วลุกกลับบ้านกลับบ้าน ปลุกแล้วมาแต่เช้าแล้วเมื่อยเล่าที่นอนนี่
เท่มันน่ะ
แล้วเมื่อย
ไปยังไง ไปไงแต่ยังไงก็บ่ลุกจับต้องเรื่องหางไปขามันลง เอาเรื่องหางขามันลงเอาน้ำใส่ดังมันจะสิลุกแต่เนี่ยมันจะจะบ่ลุก
แม่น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 ปล่อยปล่อยปล่อยลงปล่อยปล่อยปล่อยอันนี้ลงนั่นปล่อยพาถ่ายลงก่อนพ่อใหญ่
แต่ก็บ่ลุกจะดึงหางมันด้วยคุณ
ว้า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 
เดี๋ยวนี้เหยียบบ่ลุกเลยนี่
มันเมื่อยเนาะ
ไม่เดี๋ยวมันก็
เดี๋ยวมาตื่นเนาะแม่งสั่นละแต่ระวังแต่บักน่ะสิเหยียบ
ปล่อยพาถ่ายก่อนปล่อยพาถ่ายก่อนปล่อยพาถ่ายมันลงไงมันลุกก่อน
บ่แม่นท้าทายถึงบ่ได้ถึงบ่ได้เรื่องเรื่องบ่ได้
กัดหางมันได้เขาว่าฉันจะตื่น เออ
แต่ว่ามันเสียเจ้าของ
เออ ดึงหัวมันกลับมา
ไม่ได้อยู่ดอกเออดึงมา
ดึงหางไป
มาอีหลาขึ้นมาครับ
ดึงหางไป
มาสิพาเป้าครับมาเร็ว
เอาสอดแต่คุณดึงหางไปอีก
ดึง ลุก
เออดึงหางไป
เร็ว
ดึงหางไป
ลุกขึ้นลุกขึ้น
มันจะขึ้นอยู่
ติดติดฝาท้ายได้หนึ่งที
ไหนมันนอนอยู่หันละมันนอนอยู่หันละ
เออเออเออไกลอยู่ดอก
บรรดาในห้อยภาคกลางเพิ่นก็พางัวกลับบ้านแล้วครับเพิ่นได้งัวหลายแห่งมื้อนี้เต็มรถระยะเลยครับ กี่ตัววันนี้ครับนี่ได้ไปกี่ตัววันนี้ สามสิบเดี๋ยวบ่ ฮะ ยี่สิบโอ้หมานหมานหมานให้เดินทางปลอดภัยครับมาจากจังหวัดอะไรครับผม เพชรบุรีโอ้บ้านลาดวะ โพธาราม ให้หมานให้หมานให้โชคดีครับ งัวไทยบ้านเด้องัวไทยกิ่งพี่น้อง
เออ มันก็ดีกว่าซื้อลูกงัวอยู่หรอก
สองแม่ลูกเลยบ่
ฮะ
สองสองตัวนี่หมื่นหมื่นหาบ่
บ่โอ้ย
แต่ว่าตัวเดียวนี่หมื่นหาบ่
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
เออ
โอ้พี่น้องเด้อ ซื้อไปเลี้ยงอนุรักษ์ไว้นะครับ งัวไทยบ้านงัวแคะ เอาตัวนี้ล่ะ ได้ไหมได้พอ
ตัวนี้หมื่นแปดพันห้าครับ
หมื่นแปดพันห้าบ่
ครับแม่น
พอมีเบอร์โทรศัพท์บ่ล่ะ
มีครับ
เอาฝากเบอร์เบอร์
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามห้าห้า
สามห้าห้า
เก้าห้าสองห้า
เก้าห้าสองห้างัวอยู่บ้านไหนล่ะพ่อ
นี่แหละครับผมอยู่ใกล้สองสามกิโล
อยู่ชุมพรเนาะ
แมน ออกจากนี้ไปสองสามโล ขาดทุนก็ไปส่งให้เด้อผมบ่ทำไรเด้อผมไปส่งหวยลาดส่งขาตุ้มส่ง
สิ้นรถหลายอยู่พอตัวนี้เหรอ
เดี๋ยวบอกเราพูดผมไปเบิด
เออเอา
เออ หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
มือหนึ่งพันห้าร้อยครับ เปิดโคมแม่ลูกครับ ลูกตัวผู้เนาะ ลูกเบิกได้หูบ่สมสมสมบานมาบ่
สมหลอดอะไรจักหลอด
สมหลอดบ่อ๋อหลอดบ่หูเนาะ เออ แม่เพิ่นอยากให้นมลูกเพิ่นอยากเฒ่าหนึงเนาะเพิ่นอยากจอยหนึงเนาะ ขาดน้ำเลี้ยง เดี๋ยวนะทาย <laughs> เราดีดครับบ่กล้าเข้าใกล้ดอกอาลูกเพิ่นกินนมอยู่ ทายงัวต้องระวังนิดนึงครับผม <laughs> อย่าเข่าหลังงัวเด็ดขาด จะแค่หน่อยนึงเนาะเป็นจะขวางลูกหน่อยนึงครับ เปิดเท่าไรน้อง
ห้าหมื่นสามครับ
ห้าหมื่นสามราคาห้องเนาะ ต่อรองกันเอาเนาะ เออถ้าพี่น้องทางบ้านเพิ่นเพิ่นยังได้ก็ให้ให้โทรเบอร์ใดเนี่ย
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าสามหนึ่งสาม
ห้าสามหนึ่งสาม
สี่ห้าแปด
สี่ห้าแปดงัวอยู่ไสน้อง
ห้าสี่
ภาษีบ่ โอ้ย งัวจะแค่ลูกหน่อยนึงเด้อ เออ ราคาห้องเนาะห้าหมื่นสามครับ ให้นมลูกอยู่ครับ เออให้หมานครับมื้อนี้ครับ เอออย่าลืมนะพี่น้องเด้องัวมัน งัวไทยไทยใหญ่เนาะ ลูกกระทบเนาะ ติดติดหูโบดหน่อยนึงนะ อ่าห้าหมื่นสามครับราคาห้องครับ อ่าเปิดราคาได้ครับ
ครับ
แม่เพิ่นนี่แม่เพิ่นคือทองใหญ่ทองบ่
ยังยังครับ
ยังยังยังมันได้สม
บ่สมบ่ อุ้ยลูกลูกเถิกกันบ่เนี่ย
ครับผม
ลูกเถิก
ลูกเถิกลูกสมบักได้มานี่ลูกนี่
เอ่อลูกสมบ้ามันแดงมันออกมาจังซี่
บ้ามันแดงบ่มันออกมาเป็นสีขาวเปลือกเนาะ
แม่
สีขาวเปลือกบ้ามันแดงเด้อ เออ เดี๋ยวทายโครงสั่งเพิ่นแม่แม่เพิ่นเรียกหูลูกเพิ่นอยู่ครับ ตัวเถิกนะพอเนาะ
แม่
ได้จักปีล่ะ ได้จักเดือนล่ะ
หาเดือนลูกหาเดือน
ห้าเดือนบ่ เออ แม่เพิ่นนี่น่าจะเป็นงัวอืมงัวไทยบ้านเฮาบ่เนี่ย
งัวงัวบ้านงัวบ้าน
งัวไทยกลางบ้านเฮาเนาะ
ทางกลางกลาง
งัวไทยกลางนี่ให้
ออกเล่นะออกเล่
ออกเล่อ๋อออกเล่เนาะนึงเนาะ ขนตาเพิ่นแดงๆหน่อยนึงแม่นอยู่ดอกครับงัวเล่
นิด
จะเปื้อนหน่อยนึงนะครับพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นนอนทับขี้ต้มหน่อยนึง โอ้เลี้ยลูกเชื่องเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เชื่องเชื่องงัวเลี้ยงงัวเชื่อง ราคาเท่าไดก็เอาลำไมเบิ่ง
แปดครับ
สามหมื่นแปดราคาห้อง
ได้ครับ
ต่อได้
ราคาห้องราคาต่อเนาะเนาะ
แมน
งัวอยู่บ้านไหนล่ะพ่อ
อยู่บ้านหัวทงใกล้ๆนี่อยู่รามคำแหงนี่ใกล้ๆนี่
อ๋ออยู่ตุมพรเนาะ
อุทุมพรอุทุมพร
เออเอาฝากเบอร์ให้พี่น้องทางบ้านเบิ้งเพื่อเพิ่นอย่างไรนำกันนะ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งหกสาม
หนึ่งหกสาม
หนึ่งศูนย์ห้าเก้า
หนึ่งศูนย์ห้าเก้า
ลุงโอลุงโอ
ลุงโอ
ลุงโอ
ครับครับ
ติดต่อได้ติดต่อได้
โอ้ยลูกเราหนังหนาดีเด้อ
หนังหนาเนาะ
หนังหนางามเด้อพี่น้องเลย
ราคาบ่ถึงสี่หมื่นครับ
พี่นาลูกเฉพาะลูกก็สองหมื่นกว่าเลย
แม่น ย้ายหลายสื่อไปไว้เนาะ
แม่น
เออเจ้าของเพิ่นจะพูดแล้วครับให้มาเด้อพอเด้อมื้อนี้ครับ
ครับครับครับขอบขอบคุณมาก
ครับผม สำหรับผู้ใดมื้อนี้เข้ามารับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องโชคดี YouTube Thailand นะครับเด้อพี่น้อง
เบอร์โทรตามเบอร์โทร
ผมสิขออนุญาตกราบลาพี่น้องไปทำทำงานก่อนครับ
ขอบคุณมาก
เก้าโมงแล้วครับผมมื้อนี้ครับ เออเจอกันใหม่คลิปหน้าวันศุกร์ครับผม
ครับผม
ครับมื้อนี้พี่น้องอยู่ทางต่างประเทศก็เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ฝากข้อความไว้ตาม
แค่ถามเลย
ตาม ข้างล่างนะครับเด้อเดี๋ยวผมสิขอไปเยี่ยมทุกบ้าน ทุกเฮือนเลยครับ ขอบคุณหลายครับที่เขามารับชมมื้อนี้ เจอกันใหม่ครับวันศุกร์ครับ ขออนุญาตกราบลาพี่น้องก่อนนะครับเด้อมื้อนี้ ไปเฮ็ดเวียกให้งานครับ อุ้ย งัวงามครับมื้อนี้ งัวตัวนี้งัวลูกลูกบ่ได้เนี่ย
สมพอสมปีศาจแดงครับ
พรปีปีศาจแดงบ่
สมใบสมมันมีอยู่ครับ
อ๋อผสมปีศาจแดงในท้องบ่
ครับผม
อ๋อ
ผสมได้บ่ทันผ่านรอบหรอกครับ
บ่ทันผ่านบ่
แม่นครับแม่น
โอ้นี่หัวลูกกระทบนี่ บ้าน ฮินดูเนาะฮินดูบราซิลเนาะ
ครับผม
สูงประมาณร้อยเท่าไหร่น้อง
ประมาณร้อยหกสิบห้าครับ
ร้อยหกสิบห้าเนาะโอ้พี่น้อง เออเพิ่นจะพ้นหัวอย่างเนาะ ยาวครับยาวประมาณสองเมตรกว่า สองเมตรกว่าความสูงประมาณร้อยหกสิบห้า
ครับผม
นมสีครับ
นมซีครับ
นมสีเนาะ
นิสัยดีครับ
นิสัยดีเนาะเออ โอ้ผสมลูกปีศาจแดงในท้องเนาะ
ครับผมประกันตำหนิครับผม
ประกันขาทกขาถอน
ครับผม
หูหัวบดางหางบดอกเนาะ
ครับผม
ขาทกขาถอน ประกันเออจากพ้นจากพ้นล่ะครับ
เป็นอยากเมื่อละครับ
อยากเมื่อละ โอ้จะบ้านแน่น้อง
ว่าอยู่ศรีสะเกษเท่านี้ครับ
ศรีสะเกษบ้านเฮาเนาะ แข้งขาใหญ่ครับผม ขาใหญ่กกขายื่นง่ามครับ นี่แหละครับเป็นอนาคตแม่พันธุ์งัวจักปีน้องนึกถามน้อง
ว่าได้สองปีกว่า
สองปีกว่าเออแม่ละครับประมาณนี้แหละครับงัวเพิ่นทับได้ประมาณสองปีกว่า ยังบ่ทันผ่านรอบเนาะ
ยังครับยัง
เพิ่งท้องแรก
ครับผม
อ่าฝากฝากเบอร์ให้พี่น้องทางบ้านเบิ้งน้อง
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
สองหนึ่งเก้า
สองหนึ่งเก้า
สามศูนย์แปดหก
สามศูนย์แปดหกเอามาตัวเดียวบ่น้องมานี่ ตัวเดียว
สี่ตัวครับ
โอ้เอา
ขายไปแล้วครับ
เออให้มาน้องเด้อ
ครับผม
ครับครับครับ